สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับ Panda Narak อีกแล้วนะคะ ในช่อง Panda Narak FIT BY OR นะคะ วันนี้ก็จะพามาออกกำลังกายนะคะ หลังเลิกงานอีกแล้ว สุขภาพดีสวยด้วยและหุ่นดีด้วยนะคะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยโอเคค่ะท่าแรกนะคะ นอนลงกับพื้นนะคะ เอาขาชิดกำแพงนะคะ เริ่มเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ขาชิดกำแพง ขาจะขึ้นชิดกำแพงนะคะ ฉีกขาค่ะไปด้านข้าง นับเลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง โอเคค่ะ ท่าแรกก็จบไปแล้วนะคะ ท่าที่สองนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ฉีกขาสลับกันค่ะทีละข้างนะคะสามสิบห้าครั้งค่ะ โอเคค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เปลี่ยนข้าง โอเคค่ะท่าที่สองก็จบลงไปแล้วนะคะ ท่าที่สองค่ะจบลงไปแล้ว ต่อไปท่าที่สามนะคะ สลับขาไปมาค่ะเหวี่ยงไปค่ะเฉียงไปเฉียงมานะคะเฉียงไป สลับไปมาค่ะทำสามสิบครั้งห้าห้า สลับไปมานะคะจะปวดที่ต้นขานะคะ โอเคค่ะท่าที่สามก็จบลงไปแล้วนะคะ ท่าที่สี่ค่ะท่าสุดท้ายแล้วนะคะ นอนลงเหมือนเดิมค่ะ เท้าชิดกำแพง ตูดชิดกำแพงนะคะเท้าชิดกันนะคะดันเท้าลงมานะคะ แล้วก็ดันขึ้นนะคะถีบขึ้นนะคะทำไปเลยค่ะ ทำสามสิบครั้งนะคะจะปวดที่ขานะคะ โอเคค่ะท่าที่สี่ก็จบลงไปแล้วนะคะ โอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนพาออกกำลังกายบริหารขานะคะหลังเลิกงานนะคะออกกำลังกายง่ายๆนะคะอยู่ที่บ้านสุขภาพดีด้วยหุ่นดีด้วยนะคะและสวยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ Love you.